และทีนี้แกก็รู้ว่าแกเก็บไปแล้วทำไมแกถึงไม่ส่งพัฒนาชุมชน ทุกปีทุกปีแล้วทำไมต้องประกาศเก็บกับลูกบ้านทุกปีทุกปี
ครับ
เออแสดงว่าคิดแล้วก็พิจารณาไต่ตองไว้ก่อนแล้วที่จะทุจริตในกองทุนหมู่บ้านของเราเออมันผิดไหมหรือไม่ผิดคณะกรรมการนี่คือรายชื่อของคณะกรรมการสิบห้าคนแกก็จดขึ้นมาเองโดยที่เจ้าตัวของเขาไม่ได้ยินยอมแล้วก็ไม่ได้รับทราบว่าเป็นคณะกรรมการ
อืม
ของกองทุนหมู่บ้าน
เงินกองทุนหมู่บ้านหรือว่าเงินสัจจะ ซึ่งเงินส่วนนี้นั้นต้องบอกว่ามีกันอยู่ทุกหมู่บ้านทั้งประเทศไทยเลยก็ว่าได้และที่สำคัญคือเกิดข่าวแบบนี้นั้นบ่อยมากในการที่เข้ามาคดโกงกับเงินส่วนนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเงินส่วนนี้นั้นก็จะสอนให้ คนในชุมชนนั้นเข้ามาออมก็จะออมแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็จะมีเครดิตให้แต่ละคนนั้นสามารถที่จะกู้เงินส่วนนี้ออกมาใช้ได้ และเมื่อมีเงินคืนก็เอามาคืนที่หมู่บ้านก็จะหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้และที่สำคัญคือดอกมันต่ำมากซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับหมู่บ้านจะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบซึ่งต้องบอกว่ามันมีช่องโหว่เยอะมากที่สามารถให้ประธานหรือว่าผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั้นเข้ามาคดโกงในเงินส่วนนี้ได้ซึ่งเรื่องนี้นั้นต้องบอกว่าเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่บ้านเหตุเกิดที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมผู้ใหญ่บ้านซึ่งก็เป็นประธานกองทุนหมู่บ้านด้วยปกติแล้วก็ชาวบ้านจะมาจ่ายเงินที่แกแต่แกนั้นไม่ได้เอาเงินส่วนนี้นั้นไปคืนกับกองทุนเอาเงินของชาวบ้านนั้นไปใช้จ่ายในส่วนอื่นมันเลยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาไล่ไทม์ไลน์กันว่ามันเกิดมาอย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกว่าจากกรณีของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนั้นได้รับเรื่องร้องเรียนจากนางสาวบุญธาริกายงดีซึ่งก็เป็นชาวบ้าน บ้านบอนหมู่ที่สี่ตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมซึ่งก็เป็นตัวแทนของกลุ่มชาวบ้านที่ยื่นหนังสือร้องเรียนกล่าวหาว่านายพงศวัสดิ์ซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่แล้วก็ควบตำแหน่งประธานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองคือแกเป็นตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาจนถึงปัจจุบันก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องบอกว่าเป็นมานานก็ได้เก็บเงินจากสมาชิกกองทุนหมู่บ้านแต่ว่ากลับไม่นำเงินส่วนนี้นั้นไปชี้แจงงบการเงินกับเจ้าหน้าที่กองทุนหมู่บ้านและก็เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชน อีกทั้งยังมีรายชื่อของคณะกรรมการอีกสิบห้าคนที่ถูกผู้ใหญ่บ้านนั้นนำชื่อไปจัดตั้งขึ้นเองโดยที่เจ้าตัวนั้นก็ไม่รับทราบโดยมีการปลอมแปลงลายมือชื่อคาดว่ามูลค่าความเสียหายนั้นอยู่ประมาณสัก สองแสนห้าหมื่น บาท ต่อมาในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาทางผู้สื่อข่าวก็เลยได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านบอนหมู่ที่สี่ ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเพื่อที่จะไปพบกับกลุ่มสมาชิกกองทุนที่นัดรวมตัวกันอยู่ที่บ้านของนายประเชิดซึ่งก็เป็นหนึ่งในสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน โดยทางนางสาวบุญธริกาในฐานะที่เป็นแกนนำนั้นก็ได้เปิดเผยมาว่า งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรมาแต่ละปี ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านนั้นไม่เคยชี้แจงและก็ไม่เคยมีการจัดประชุมให้สมาชิกในกองทุนนั้นรับทราบ โดยต้องบอกว่าโดยวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ทางกลุ่มจึงได้รวมตัวกันเพื่อที่จะไปยื่นร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอนาแกว่าผู้ใหญ่บ้านกระทำความผิดอาญา ต่างกรรมต่างวาระและก็ยักยอกเงินที่สมาชิกกองทุนนั้นนำมามอบให้เพื่อที่จะชำระหนี้กองทุนหมู่บ้าน แต่ปรากฏว่าทางด้านของผู้ใหญ่บ้านนั้นไม่ได้นำส่งเงินดังกล่าวตามระเบียบหรือว่าข้อกำหนดของการทำหน้าที่ มันจึงสร้างความเสียหายต่อประชาชน สมาชิกจำนวนมากที่นำเงินส่งกองทุนหมู่บ้านแต่ละครั้ง ทางด้านของเธอนั้นได้กล่าวว่ากองทุนหมู่บ้านนี้อยู่ภายใต้โครงการกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อที่จะหาช่องทางให้สมาชิกนั้นเข้าถึงแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อที่จะส่งเสริมให้สมาชิกนั้นมีเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ แต่ตอนนี้กลุ่มสมาชิกได้รับผลกระทบอย่างหนักเนื่องจากผู้ใหญ่บ้านในฐานะที่เป็นกรรมการ เงินกองทุนหมู่บ้าน ได้ยักยอกเงินที่สมาชิกนำส่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนมาถึงปัจจุบันจึงต้องการให้ ผู้ใหญ่บ้านนั้นลาออกจากตำแหน่ง และก็นำเงินที่ยักยอกนั้นไปคืนไปส่งให้กับกองทุนโดยด่วน
เก็บเงินไปแล้วไม่ส่งพัฒนาชุมชน ตั้งแต่ปีหกสาม หก หกสามแกก็ประกาศเก็บกับลูกบ้านใช่ไหมเก็บกับสมาชิก
อ่า
มาหกสี่แกก็ประกาศเก็บหกห้าก็ประกาศเก็บคือสมาชิกนี่จ่ายแกทุกปี
อ่าแต่ไม่แต่ไม่
เก็บดอกแต่แกไม่นำส่งพัฒนาชุมชน
ไม่ไม่ไม่นำส่งดอกที่
ค่ะ
โดยตำแหน่งเนี่ยเขาเป็น
เป็นประธานของกองทุนหมู่บ้านใช่ค่ะ
ประธานกองทุนหมู่บ้าน แต่เขา เขาเขาเก็บเงินเราไปจริง
ใช่
แต่ใบมีหนังสือพกไหมสมุดพกเหรอโดยปกติมันจะมีสมุดพกนะ
แกไม่ได้ทำอะไรแกไม่ได้เอาอะไรให้เราเลยค่ะ
อ๋อ
อืมและทีนี้แกก็รู้ว่าแกเก็บไปแล้วทำไมแกถึงไม่ส่งพัฒนาชุมชนทุกปีทุกปีแล้วทำไมต้องประกาศเก็บกับลูกบ้านทุกปีทุกปี
ครับ
เออแสดงว่าคิดแล้วก็พิจารณาไต่ตองไว้ก่อนแล้วที่จะทุจริตในกองทุนหมู่บ้านของเราเออมันผิดไหมหรือไม่ผิด
อืม กองทุนของเรามีแปดสิบกว่าครัวเรือน
เราก็เลยต้องร้องเรียนมาสื่อ ประมาณนี้เนี่ย
เงินอยู่ที่เกือบสองล้าน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ทางคณะกรรมการหรือว่าไงครับ
คณะกรรมการนี่คือรายชื่อของคณะกรรมการสิบห้าคนแกก็จดขึ้นมาเองโดยที่เจ้าตัวของเขาไม่ได้ยินยอมแล้วก็ไม่ได้รับทราบว่าเป็นคณะกรรมการ ของกองทุนหมู่บ้านค่ะ
อืม ก็คือเดือดร้อนตอนนี้ก็คือ เงินเราส่งแต่แกเอาเงินไปใช้
ค่ะ ใช้
หรือไม่ได้หรือหรือตอนไหนก็ไม่รู้
ส่วนตัว ไม่รู้
แต่หมายถึงว่าเงินไม่ไปถึง
พัฒนาชุมชน
พัฒนาชุมชน
ค่ะคือเราเดือดร้อนในจุดนี้
ก็เลยเดือดร้อน
ค่ะ
มีใครไม่เอาไหมครับ ที่ที่ที่ยืมยืม
มีบางคนก็ปิดก็มี ปิดและทีนี้บางคนปิดหรือเขาก็อยากได้เงินสัจจะของเขาคืน
อ่า
คือเงินสัจจะนี้คือ
อ่า อ่ามันจะมีเงินรวมเงินสัจจะ
ใช่เงินรวมคือคือคือเงินออม
เงินออม
ออมสะสมปีละร้อยยี่สิบ
ครับ
แล้วเขาทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ณปัจจุบัน
สี่สิบสี่
ก็ประมาณเงินประมาณ สามพัน ประมาณนี้เนาะ
ต่อต่อคน
ใช่ค่ะต่อคน
ที่เป็นเงินสัจจะ
ใช่ค่ะและทีนี้เขาปิดไปแล้วเขาก็อยากได้เงินจำนวนนั้นคืน
อ่าถ้าถ้าสม อ่า
แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่มีให้
แล้วครัวครัวหนึ่งเนี่ยครัวหนึ่งเขาได้กี่ เขาให้เขาให้
แค่คนเดียว
แสดงว่าสามพัน
สอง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 หรือสามค่ะสามคนก็มีแล้วแต่เราจะเอา
สองคน อ่าเอาเอาเอาง่ายๆว่ายกว่าสัจจะเนี่ยถ้าเกิดว่าตีสองคน
ค่ะ
สองคูณแปดสองแปดสิบหก
ค่ะ
ก็โอ้หลายตังค์อยู่นะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เออแต่ว่าแกไม่ยอม
แกไม่ยอมคืนเงินสัจจะให้กับสมาชิกที่ปิดไปแล้วประมาณนี้ค่ะ
แล้วทาง
แล้วก็สมุด
ทางพัฒนาชุมชนเขาว่าไงครับพี่
คณะชุมชนเขาก็รับเรื่องแล้วทีนี้เขาก็หาข้อมูลคือให้ผู้ใหญ่นี่ส่งข้อมูลให้กับเขา
นี่คือเสียงของแกนนำที่ได้นำเรื่องนี้นั้นไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรม และต้องบอกว่าเมื่อนักข่าวไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านนั้นก็ยอมรับว่าได้เอาเงินส่วนนี้นั้นไปใช้ทางอื่นจริงซึ่งก็เป็นเงินจำนวนประมาณสักสองแสนกว่าบาทตอนนี้ก็พยายามที่จะหาเงินนั้นมาใช้ให้เร็วที่สุด ซึ่งต้องบอกว่าในหมู่บ้านนี้ก็ต้องบอกว่ามีเงินหมุนเวียนอยู่ประมาณสักสองล้านกว่าบาทโดยชาวบ้านนั้นจะรวมตัวกันกลุ่มละ สองถึงสาม คนเพื่อที่จะทำการค้ำประกันซึ่งกันและกันสำหรับเงินกู้นั้นก็เริ่มต้นคนละประมาณสัก สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่หมื่นละสามร้อยบาทต่อปีซึ่งมันเกิดปัญหาขึ้นในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากชาวบ้านบางคนนั้นต้องการที่จะขอเบิกเงินสัจจะซึ่งเป็นเงินออมของตนเองในแต่ละปีโดยได้ส่งมอบเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อถึงเวลาที่จะปิดบัญชีหรือว่าหยุดส่งเพื่อที่จะนำเงินจำนวนนี้นั้นออกมา กลับเบิกไม่ได้ ซึ่งทางด้านของผู้ใหญ่บ้านนั้นบอกว่าไม่มีเงินที่จะให้เบิกแต่เมื่อตรวจสอบไปยังธนาคารก็พบว่าในบัญชีเงินสัจจะนั้นเป็นคนละบัญชีกับเงินกองทุนหมู่บ้านมีเงินอยู่ในบัญชีประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแต่ไม่ทราบเหตุใดที่ผู้ใหญ่บ้านนั้นไม่ให้เบิกจึงเริ่มสงสัยแล้วก็ได้ตรวจสอบเงินในบัญชีกองทุน จึงเรื่องแดงออกมา ทางด้านของนางสาวงามตาพัฒนาการอำเภอนาแกได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวในฐานะเลขานุการอนุกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติอำเภอนาแกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาทางกองทุนบ้านบอนนั้นไม่มีรายงานสถานะการเงินทำให้ชาวบ้านนั้นเกิดความสงสัยแล้วก็ไม่มีการปล่อยให้กู้เหมือนปกติ จึงร้องเรียนให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นนั้นกองทุนก็มีเงินหมุนเวียนอยู่ประมาณสองล้านกว่าบาทแล้วก็มีเงินที่หายไปประมาณ สองแสน กว่าบาทส่วนเงินอีกล้านกว่าบาทที่หายไปนั้นไม่ได้หายไปไหนก็คือไปอยู่กับลูกหนี้แต่ลูกหนี้นั้นยังไม่ส่งคืนซึ่งเป็นเรื่องปกติ ที่ เงินจำนวนหนึ่งจะไปอยู่ที่ลูกบ้าน ซึ่งก็เป็นลูกหนี้นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะส่งคืนกลับมา แล้วก็หมุนเวียนไปให้คนอื่น แบบนี้คือปกติ แสดงว่าเงินที่ขาดไปจริงๆ ก็คือประมาณ สองแสน กว่าบาทที่ผู้ใหญ่บ้าน ที่นี่นั้นยักยอกออกไป ซึ่งแกก็ยอมรับแล้ว และแกก็จะเอาเงินส่วนนี้กลับมาให้โดยเร็ว และก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้นั้นเกิดอยู่บ่อยครั้งมาก ตั้งแต่มีกองทุนเกิดขึ้นมา ก็มีอยู่หลายที่ ถ้าทุกคนเคยจำกันได้ก็จะมีหลายหมู่บ้านเลยที่ไปร้องเรียนเพื่อให้ตรวจสอบเงินพวกนี้ บางที่นั้นก็จะหายไปเป็นหลักล้านเลยก็ว่าได้ ที่นี่นั้น สองแสน กว่าบาทก็คงจะหามาได้ และที่สำคัญคือในเมื่อตัวของผู้ใหญ่บ้านเข้ามากระทำการแบบนี้มายักยอกเงินของลูกบ้าน ซึ่งก็ผิดแน่นอน อันดับแรกคือต้องหาเงินมาคืน อันดับที่สองคืออาจจะต้องพ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านก็เป็นได้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนางงามตายืนยง ซึ่งก็เป็นพัฒนาการอำเภอนาแก่ทิ้งท้ายกันเลย
ก็จะเป็นการรายงานสถานะทางการเงินนะคะ ทีนี้ของบ้านบอนนี่นะคะ สถานะการเงินเขางบดุลนะคะ ก็คืองบดุลตั้งแต่ปีหกหกล่าสุดนะคะทีนี้ในปีที่ผ่านมาปีหกเจ็ดน่ะไม่มีการมาปิดบัญชีหรือว่างบดุลนะคะ รายงานสถานะการเงิน
ครับ
มันก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ย อพอไม่มางบดุลปุ๊บเงินต่างๆก็ ไม่เก็บเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ ไม่มีการหมุนเวียนในกองทุนนะคะ ชาวบ้านเขาก็เลย สงสัยเขาก็เลย ว่าเงินมันไปไหนทำไมไม่มีการให้มาหมุนเวียนให้ปล่อยกู้ให้อะไรปกเหมือนปกติทั่วไปนะ
ครับ
อืมนะคะเขาก็เลยมีการร้องเรียนให้ทางราชการไปตรวจสอบให้หน่อยของเราเหรอคะ
ครับ
เราก็มีหน้าที่ติดตามเนาะเราเป็นเลขาคณะ ติดตามกองทุนหมู่บ้านระดับอำเภอนะคะเราก็
ครับ
มีหน้าที่ในการออกไปติดตามกองทุนแต่ละกองทุนว่าท่านทำดำเนินการไปนี่เป็นไปตามระเบียบอะไรไหม
ครับ
เราไปทำอะไรมากไม่ได้เราแค่ติดตามเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนิติบุคคล
อือฮึ
แล้วนะคะ
ครับ
เราก็นี่แหละเขาร้องเรียนมาเราก็ต้องไปตรวจสอบว่าทำไมคุณไม่งบดุลงบดุลครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ครับ
ได้เงินมาจำนวนเท่าไหร่และที่ขาดบัญชีที่เราไปตรวจสอบนะคะ
ครับ
ก็ มันจะขาดอยู่ประมาณสองแสนกว่านี่แหละค่ะ